สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว ฝานะครับ ฝาพวงพริกนะครับ อันนี้เป็นฝาพวงพริก ถ้าใครกำลังตามหาอยู่นะครับอลองมาดูทางนี้นะครับว่าฝาพวงพริกนี้สามารถใส่กับ เอ่อแก้วไซส์ไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดก่อนนะครับ ขนาดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นสแตนเลสนะครับ จะมีเว้านะครับ เอาไว้สำหรับใส่ช้อนนะครับ แก้วที่ใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นแก้วไซส์ขนาดนี้นะครับ ปากกว้างอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดเซนนะครับ ไม่เกินเจ็ดเซนนะครับ นี่นะครับ ไม่เกินเจ็ดเซน เพราะว่าพอใส่ลงไปปุ๊บ ค่อนข้างที่จะเหลือพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ก็คือห้ามเกินเจ็ดเซนนะครับ ถ้าเกินก็จะใส่ไม่ได้ หรือว่าเล็กกว่าได้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะ อันนี้เป็นตาสมอนะครับ ตาสมอ สามารถใช้ ใช้ได้หลายขนาดนะครับ อย่าลืมลองวัดขนาดของแก้วก่อนนะครับ ที่จะซื้อสินค้านะครับ ไม่งั้นอาจจะสาไม่สามารถปิดฝาได้นะครับ ครับผมถ้ายังไงสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ อย่าลืมเข้าไปตามลิงก์นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ แล้วก็สามารถเลือกดูสินค้า หรือว่าคลิปดีๆจากทางร้านได้นะครับ ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ